ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปสิ่งที่เห็นอยู่ใน Skibidi Toilet ตอนที่ 65 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ก็คือคลิปเนี่ยเพิ่งลงมาแล้วผมก็รีบมาทำเลยเนี่ย เพราะงั้นตัวคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะงั้นถ้าพร้อมดูแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ Let's go เริ่มมาด้วยฉากแรกนะครับ เราจะเห็น Cameraman เนี่ยโดนทิ่มด้วยหอก ซึ่งต่อมาเราจะรู้ว่าตัวที่ยิงออกมาเนี่ยคือตัว Skibidi Toilet ที่เป็นตำรวจนะครับ ซึ่งเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะตัวใหญ่และอัปเกรดขึ้นมากนะครับ ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยได้โผล่ออกมาในหลาย ๆ ตอนสักเท่าไหร่นะครับ เอาง่าย ๆ ก็ตัวประกอบนั่นแหละ แต่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้เนี่ยมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ามันไม่ยอมยิง Cameraman ที่เป็น POV ให้มุมมองของเรานะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องทำลายเป็นอันดับแรก ๆ เลยด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้เห็นเหตุการณ์อื่น ๆ นะครับ เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกฝั่ง Skibidi Toilet เนี่ยเหมือนจะมีแผนการบางอย่างนะครับ ก็เลยไม่ยอมทำลายตัว POV ของเรานะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ ต่อมาตัว Skibidi Toilet ตำรวจเนี่ยก็ได้หนีไปแล้วเราจะเห็นว่ามีกองทัพของ Skibidi Toilet ตัวอื่นๆเนี่ยมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่มาด้วยกันครับ ก็คือตัว Scientist Skibidi Toilet ที่เป็นด็อกเตอร์นะครับ เอาง่ายๆเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยแทบจะเป็นระดับบอสเดียวกับG-Man Skibidi Toilet ในเลยนะครับ ไม่แน่อาจจะโหดกว่าอีกด้วยซ้ำซึ่งดูจากรอยยิ้มเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีแผนการจริงๆด้วยนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ ต่อมาตัว G-Man Skibidi Toilet ก็ได้มานะครับด้วยสภาพที่ทรุดโทรมนะครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือมันหันไปทางที่มันมานะครับ ซึ่งถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะจาก EP ก่อนนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ EP ก่อนเนี่ย Skibidi Toilet ที่เป็น G-Man เนี่ยมันได้หนีมาทางนี้นะครับ ซึ่งตรงกันมากเลยนะครับที่มันกำลังหนีมาเนี่ย แต่มันก็มีความแปลกอีกอย่างตรงที่ว่าปกติเนี่ย G-Man มันจะกลัวแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่กลัวเฉยเลย ไปดูฉากต่อไปกันเลยนะครับ ในฉากต่อมานะครับ เราจะรู้แล้วว่าตัว titan ทั้งสองเนี่ยได้ตามมาติดๆแล้วนะครับ ซึ่งมาเจอกับฝั่งของ Skibidi Toilet แต่ฝั่งของ Skibidi Toilet เนี่ยได้หนีกันไปหมดเลยครับ เหลือแค่ G-Man ตัวเดียว แล้วก็ตามสภาพครับอย่างที่ทุกคนเดาได้ โดนอัดน่วมครับ เละเลยครับ แต่ก่อนที่ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยจะโดนอัดเละนะครับ มันได้สู้จุดสุดใจเลยครับ ซึ่งแปลกมากๆ และในฉากต่อมานะครับ เจ้า Titan Cameraman อัปเกรดเนี่ย ก็ได้เตรียมยิงลำแสงเพื่อทำลายหูฟังของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ หลังจากที่ยิงไปแล้วเนี่ย หูฟังก็ได้พัง แล้ว Titan Speakerman ก็มาพูดใส่หูนะครับ แต่พีคมากๆเลยนะครับ ตรงที่ว่า Titan Speakerman เนี่ยกำลังจะดึงชักโครกของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าดึงไม่ได้ แต่ก็ยังจะดึงอีกเนาะ แต่มันแปลกตรงที่อย่างหนึ่งเลยก็คือ Titan Speakerman เนี่ยดันดึงขึ้นดึงลงแปลกๆ ดึงหลายรอบมากๆนะครับ จนผมคิดว่ามันแปลกเกินไปด้วยซ้ำก็โดนยิงลำแสงจากตาของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ แต่ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าถึงไง G-Man เนี่ยจะเก่งหรือฉลาดก็จริง แต่สู้ไททันสองตัวไม่ไหวอยู่แล้ว ซึ่งก็โดนอัดเละน่วมเลยครับคราวนี้จริงๆแหละ แต่ในฉากต่อมาเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งที่พีคมากๆนะครับ ตรงที่ว่าตาของ G-Man Skibidi Toilet เนี่ยได้มีสายฟ้าออกมานะครับ ซึ่งแปลว่านั่นไม่ใช่ตัวจริงแน่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้ว ถ้างั้นก็ไปดูฉากต่อไปกันเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในฉากต่อมานะครับเราจะเห็นว่า Titan Cameraman เนี่ยพ่นลำแสงใส่หน้าของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวจริงที่แท้จริงนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นแผนการของเจ้า Scientist Skibidi Toilet นะครับที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ย แต่ในฉากต่อมานะครับเหล่า Skibidi Toilet 4-5 ตัวเนี่ยที่มีถังน้ำมันติดเต็มตัวเนี่ยก็ได้มุ่งลงมาใส่ไททันซึ่งทำให้ไททันเนี่ยพังไปบ้างนะครับ เพราะงั้นไปดูฉากต่อไปกันเลยครับ ถึงแม้ว่า Titan Cameraman เนี่ยจะเอาโลกบัง แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ เพราะว่ามันแรงเกินทำให้ตัว POV ของเราเนี่ยก็โดนสะเก็ดระเบิดไปด้วยนะครับ ส่วน Titan Speakerman เนี่ยก็บาดเจ็บประมาณนึงเลย แต่ดีที่ตอนนั้นหลบไปได้ก็เลยรอด ส่วน Titan Cameraman ของเราเนี่ยก็ได้โดนจนแขนขาดแทบจะล้มทั้งยืนเลยครับตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว แต่ในฉากต่อมานะครับ ก็เป็นฉากเดียวกันเลยนะครับ จากที่ Titan Cameraman เนี่ยโดนบาดเจ็บนะครับ ก็คือถ้าเรามองไปที่ขวาล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามีคุณดาวฟัดบูมหรือว่า Secret Agent นั่นเองนะครับ ที่นั่งอยู่บนรถนั่งไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนจะมาสอดแนมมั้ง ก็เราจะเห็นแป๊บๆ ไม่ได้นานมากนะครับ แป๊บเดียวเองอะไปดูกันต่อ หลังจากนั้นเนี่ย Titan Cameraman ก็ได้ลุกขึ้นมา แล้วเราจะได้เห็นสภาพที่แท้จริงครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็อย่างแรกก็ไฟช็อตนู่นนี่นั่นอะไรไฟไหม้หมด แต่ฉากที่พีคสุดในเรื่องเลยก็คือ ปกติเนี่ย Titan Cameraman จะมีแต่ยกนิ้วโป้งนะครับ แต่คราวนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ยกนิ้วลงเนี่ย ก็ให้แบบว่า dislike อะนะ สงสัยแปลว่ามันโหดเกินไม่ไหวแล้ว แต่บอกเลยว่าใน EP นี้เนี่ย ถือว่าเดือดมากเลยนะครับ และฉากสุดท้ายเนี่ยก็จบที่ตรงนี้นะครับ